สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ เดินทางเข้ามาในเมือง หนทางก็มีแต่คุ้ม เข้ามาในเมืองอีกแล้วพี่น้อง บ่แม่นมารับข่าวดีได้พี่น้องเอ้ย จักสิได้ข่าวดีหรือข่าวร้ายโลด สิมาหาหมอพี่น้อง เจ็บท้อง บ่ม่วนพี่น้องเอ้ย หุ่มๆเจ็บพออยู่บ่ม่วนสิแฮงก็บ่แฮงสิค่อยก็บ่ค่อย ก็เลยสิมาเอกเบิ่งว่ามันเป็นหยังเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอด ถนน ใหญ่แล้วพี่น้อง เป็นนำไปก้มดำนาบ่หรือเป็นนำหยัง แต่ว่าพอฮู้สึกว่าอยู่บ่ม่วน ท้องก็มีแต่ปั้น ก็เลยสิมาเอกเบิ่ง ให้มันฮู้อาการเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด ถ้าฟังข่าวพร้อมๆกันพี่น้อง เฮาก็มาเอกตั้งแต่เดือนก่อนๆ เดือนก่อนเนาะ เอาไปเอามาโลดบ่ทันได้อันน่ะโลดเที่ยวหาแต่หมอพี่น้องเอ้ย เดือนละเทื่อ เพราะว่า สุขภาพร่างกายเจ้าของก็บ่แข็งแรงแน่เนาะ หาหมอน่ะเดือนละเทื่อ บ่นับไปสุขศาลาเด้พี่น้อง สุขศาลาต่างหาก อันนี้มาโรงหมอในเมือง คลินิกนะ เฮาบ่ได้เข้าโรงหมอใหญ่ดอกเฮามาคลินิก เพราะว่ามันก็สิสะดวกว่องไวทันใจกว่ากันเนาะ ถ้าไปโรงหมอมันก็สิได้รอคิวโดน คนก็สิหลาย เฮาก็เลยเลือกเข้าคลินิก ก็สิเสียค่าเอ็กหรือว่าเอ็กโก หรือว่าค่ายาแพงแน่เนาะ ตอนนี้ก็ฮอดทางดำแล้วพี่น้อง มากับเบาไข่ มาหม่องเก่าหม่องเดิมหั่นแหละพี่น้อง คลินิกเก่า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ขี่รถ มันก็สิมีเสียงลมแหน่เนาะ นั่งรถมอเตอร์ไซค์มา เจ็บนะก็บ่ได้เจ็บแฮงดอกพี่น้องเอ้ย พอดีอยู่บ่ม่วน หุ่มๆ หิมๆ พอดีอยู่ยาก โอ้ย หนทางสุดโหด หม่องเขาเจ้าพาหลีกบ่หลีก ขนาดในเมืองเด้นี่พี่น้องเอ้ย ก็ยังสุดโหดหนทาง ขี้ตม ขุมเลิกเพียงกลางขานี่ รอลุ้นนำกันพี่น้อง มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง คนหลายหลาย รอคิว รอคิวพี่น้อง หมอกะติดงานจนว่าคนหลาย คนหลายจนได้รอคิว หมอกะเป็นปิ่นๆ จนบ่ได้นั่ง โอ้ กำลังย่างออกมา รอคิวเข้าห้องเอ็กพี่น้อง เขาเจ้ายังเอ็กอยู่ แม่ปุ้งคือกันเข้าไปนะกะ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดเนาะ เจ็บก็บ่พอแฮงดอกพี่น้องเอ้ย พอดีอยู่ยาก เข้าห้องเอ็กแล้วพี่น้อง รอหมอ
ไปดำนา ลูกเจ้าได้มันสิเมื่อย
สองสามมื้อเลย พอดีอยู่บ่ม่วน
ลูกใหญ่ไปดำนาเซออีก
<laughs>
แห่ก็ยังงามอยู่เด้อ แห่นะ 8 แล้วบ่ 8 แล้วได๋ วันที่ 26 เดือน 7 นี่ มันสิเข้าเดือนคองแล้ว บ่ต้องเฮ็ดเวียกเด้อ จนเดือนคองแล้วจัง หัวก็อวยแล้วเด้อ หัวเด้
อ อวยแล้วบ่
แม่น เริ่มอวยแล้ว มันอยู่หว่างนี้ แต่ว่าทันได้อวยเต็ม น่าจะเห็นแล้วบ่ หน้าลูกเจ้า ยังบ่ ชุดก่อนนี่
ชุดก่อนนี่เห็นอยู่ได๋
เด้ งานหน้ากันเทิงบ่ แต่ว่ามันยันบ่เห็นเด้
ลางเทื่อน่ะขึ้นมาแน่นจุลูอยู่เทิงพี้
ตีนตัวนั้นยันขึ้น อ้อดื้อขนาดเนาะ มือในอัดเลย บ่เห็นบันไดหนาเลย มืออัดหนา โอ้ เห็นแต่ปลายดังกับศพ คือเจ้าเลยเนาะ แม่นบ่เบิ่งสุดก่อนเลย
สุดก่อนนี่เห็นแจ้งอยู่เด้เนาะ
เออส่วนนี้มันอัด เลย ศพดัง ศพก็คือแม่ คือกัน จักหน่อยเรามือออกก็สิเห็นแจ้งคือกัน เราจะเอามืออัด
อ้าว คือว่าบ่บอกเลย
มาซื่อ
เอกนี่แหละ
ตัวผู้ตัวแม่
น้ำมันเขา
แม่
นี่ได้สะ
เออเด็กเป็นเลย
ตัวผู้นี่
โอ้ยอัดไปแท้จะเป็นห่วงหนา
เจ้าคือ
มาพาทานเพิ่นมาเบิ่งตีนบาดเป็นเดือนสองเดือนยังบ่เซา
ผู้ใดตีนบาด
บักปุ๋ย ไปได้ทำไมทำหน้าแล้ว
เอ๋เอาสิ
บ้านนี่สะ
ว่าจะหน้าโคก
บ้านแม่งเบิดแล้วนะ
คุณจะว่า
มันแดดมันมีมืด
บอกอ้ามาว่านะตรงนี้
หน้าห้องอ่ะ
อุ้ยไปมาถูกมาเนี่ยมันว่า มันบ่มีเงินอีกเบอร์ มีไอ้นี่
เดียวบ้านไหน
ได้
เห็นเห็นอะไรเนาะเห็นเนาะ
โดย
แล้วบ้านคนเฒ่าดำแล้วที่นี่
แม่ที่นา
หน้าแล้วก็ให้เบิ่งแต่ส่ำนั้นแหละ แล้วเอาแขนบัง
ให้กระซาแม่
บ่ใหญ่มันเป็นสิได้เป็นผู้ไหนคือว่า โอ้ยก็ว่าคนบ่มีเกี่ยวว่ามันเบิดน่ะ เขาคือว่า
ว่าแล้วว่าก็ได้3 3 4 10
เขาบ่เอาลงมาให้นั่นเอาไว้จะตาสองโอ้ย
โอ้ย
น้ำหนักก็ได้อยู่เด้อน้ำหนักก็
โดย
เดี๋ยวห้อง
ใหญ่ได้เกินได้
เดี๋ยวห้องเดี๋ยวท่านว่าน
พอดีสุด
ได้บ่เขาที่
หัวก็อวยปกติเลยเด้ เจ็บมันเจ้าอันเฮ็ดเวียกซื่อๆเด็กน้อยมีปัญหาจังซี่ เรื่องของผู้ใด เป็นหยัง
ไปเลยก็ไม่ได้เลยนะ ลงทิศเลย
ขายาวแต่ว่า
<laughs>
โอ้สูงบ่
โดย
เออ 2 โล 2เด้น้ำหนัก
2 โล 2แล้วบ่
โดยธรรมดา
ตำรวจเห็นตำรวจที่ดี
หัวใจอิหยังก็ปกติติ
เดี๋ยวฝากให้
โลมาบ่
กระโตก็ธรรมดาเนาะใหญ่ แขนขายาว
ยาวคือพ่อบ่
บ่เคยเห็นพ่อจักเทื่อ
พ่อน่ะยาว
เออเพราะว่าแทกขามันตกอยู่เกือบ36อาทิตย์เนาะ แทกกระโตแทกหัวก็มีแต่33 34ขาส่ำเด็กน้อย8 เดือนครึ่ง
8 ครึ่งแล้วบ่
8 เดือนนี่แหละเปิดได้ต้นๆนะแต่ว่าขาเรายาวส่ำเด็กน้อย8 เดือนปลาย
โดย
แต่บอกว่าขายาว ปกติเลยหัวใจเรา62เทื่อต่อนาที
โดย
เด็กน้อยมันเป็นหยังดอกเจ้าเฮ็ดเวียกซื่อๆเฮ็ดเวียกมันเจ็บมันสั่นซื่อ